โยกตัว กด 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 โน้มตัวนะคะ วางแขนให้ถูก เวลาที่เราจะกดใช้น้ำหนักเยอะเนี่ย เราต้องวางแขนที่พื้นนะคะ กด กดนะคะ กด กด กดนะคะ กด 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 เอานิ้วลงนะคะ กดเอานิ้วลง เอานิ้วลงเสร็จแล้วก็เอายาหม่องลูดไป ลูดนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่ามันจะไม่เกาะเส้น ลูดไป นะคะ ลูด ช่วย ลูดตามเส้น ชื่อ ลูดนะคะ ลูดขึ้นไปข้างบน ลูดนะคะ ลูด ลูดช่วย ลูดไป ดึง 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 ถอยหลัง ดึง ดึง หมุน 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 ดึง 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 ต่อไปพับแขน กดจักรแล้นะคะ กด พับแขน กด กด ดึง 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 ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนข้อต่อ ลูดตามร่องนิ้วนะคะ ลูดตามร่องนิ้ว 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 มือ เสียบเข้าไป จับประคองไว้ หมุน หมุน ดึง นะคะ หมุน ดึง เข้าไป ดึงข้อต่อนะคะ ใช้ผ้ากันลื่นนะคะ จับนิ้ว ชุบ จับนิ้วนะคะ ยืดถอยหลังนะคะ ยืด ยืดนะคะ ถอยหลังยืด ถอยหลังยืดนะคะ ถอยหลังยืด ถอยหลังยืดนะคะ เสร็จแล้ว ใช้ผ้านะคะ กด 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 ใช้ผ้ากด กด เอาไม่อยู่แล้วลูกตาอ่ะ